สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ทีมเวทีแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มทำการแสดงแล้ว ก็กลุ่มห้องกำลังทำการแสดงครับเริ่มเพื่อนครับ เริ่มทำการแสดงแล้ว นี่ครับ ลานเพลินวันนี้สองสนามฟุตบอลนะครับ หนึ่งหมื่นคนนี่สบายสบายเลยครับพี่น้อง นี่ ความจุนี่หนึ่งหมื่นคนสบายสบายครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่น้อง นี่ครับรถบัสเราจอดเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ด้านหลังเวทีนะครับ นี่ครับ ก็เป็นสีบางๆ ฮะ ก็เป็นสีบางๆคน ขาดสอง ขาดสองอูสาม ว่า ขาดสองอูสามมันเลยเป็นสีบาง
อันสามคนนี้นับผมรวมใส่ไปนี่
ๆนี่ละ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 
หรือว่าจะลืมนับไว้เครียดด้วยผมมันก็ลืมนับผมอ่ะ
เออ เอา ไปเฮ้ยเอาว่าอะไรผู้ใดเนี่ย ไอ้แม่ อะไรว่าอะไรเพื่อนแม่แม่ว่าผู้ใดเนี่ยมาอยู่เนี่ย ฮะ เฮ้ยแม่ตื่นบ่แม่ ฮะ ตื่นบ่ตื่นว่าอะไรดิว่าอะไรผู้ใดน่ะ เนี่ย เออว่าอะไรผู้ใด ขายยังไงแม่
สามสิบ
สงสัยเศร้าว่าอะไรดิมีเงินเศร้าเดียวสิได้กินเด้อ
โอ้นี่มันซื้อไปมันสิดาวแหละ
ฮะเอาไปสิได้ยังมันเบิดแล้วแม่
แม่งยังนี่เอา
อืม
ห้าร้อยเด้ขาดทุนตัวนี่
เราว่า
เอาไปสามสิบ
นั่นนั่น เราว่ามีเงินเช่าบาทหนึ่ง
แล้วยี่สิบห้าบาททอเพิ่มหยวน
โอ้ยยี่สิบห้าบาทมันมีอย่างแม่เช่าบาทเลยเนาะ เช่าบาทก็เช่าบาทรถ
โอ้ เครื่องโลเนาะ
เฮ้ยอยู่ประมาณนั้นเพิ่นก็ขายเช่าบาทเท่ากัน
อันนี้บักคำแปะปลูกเด้กินเบิ้งหวาน
เอามาปลูกกินกินดิแม่
ฮะ
ก็ปลูกตัวเนาะ
<laughs> ปลูกเยอะจ้ะ
หวานบ่
หวานค่ะ
อืมเอา นั่นเราไปแล้วเศร้าบาทละ เจ้าเฉย
ได้ติ
ฮะ
ได้สดติให้ยัง
ถ่ายคลิปไหมแม่ถ่ายคลิปตัวถ่ายคลิปอีแม่นี่แม่ว่าขายได้แม่เด้อ
จ้า
สิขายให้สิโฆษณาขายให้
ห้าบาทก็บ่ให้ติ
โอ้ยเจ้าต่อหาบาทหนึ่ง
โอ้ยยี่สิบบาท
เออ
ขาดทุนเลยขอบคุณค่ะ
ขาดทุนกำไรป่ะแม่
<laughs>
<laughs> เอาไปเอาวะนะ เอาพี่น้อง นี่ครับโอ้ต้องสัมผัสครับ อืม อ่าแดดนะ สุดยอดเลยครับแดดครับพี่น้องมาจากภาคเลยครับวันนี้ แดดภาคแดดเนี่ยครับโอ้ เอา เพิ่งเปิดเพลงเฮียงบัวเพลงกันเลยเอา เอาเอาเอายังยังยังโอ้ เออ เออ อันตรายอันตรายคือมันก็ก็คือรอดหันได้เลยเนี่ย เออ เอออันตรายนะเนี่ยป้าหยองนะป้าหยองทำไงอะ อันตรายนะเนี่ยอันตราย ทำงานนี้อันตรายนะ เออ ระวังระวังนะ โอ้ยเปิดเพลงลิขสิทธิ์อีกแล้วพี่น้อง เราจะได้ไปปิดเสียงเอาละครับเอา ให้รถละ ลิขสิทธิ์กับช่างมันมาไปยังพี่น้อง อันไม่ได้ยินเสียงก็คือ ผมปิดเสียงไว้ด้วยครับ เพราะว่า โอ้มันเปิดเพลงตายอรไทยเนี่ยมันเปิดเพลง แกมีโกเนี่ยอ้าวฝนจะมาตกว่าเนี่ยจัดดำตื่นแล้วมาเนี่ย ฮะ เอ๊ะหิวว่ะหิวเงี้ยว่ะ โอ้กินขนมปังกับโคกเนาะเออนั่นพี่น้องนี่นะครับฝรั่งดำครับนี่โก กินตื่นมาเดี๋ยวกินน้ำโคกครับ น้ำโคกกับขนมปังอาหารเรา คือ ขนมปัง ก้อนหนึ่งกับโคกขวดหนึ่งนั่นคืออาหารเรา นะพ่ออาหารอาจารย์ดำ
เมียเมียบอกว่าให้ประหยัดประหยัดเพื่ออนาคตของเขาว่านั้น
โอ้
สร้างอนาคต
อนาคต
เออก็เลยประหยัดกับเมีย
โอ้ก่อนอยู่อนาคตเอาปัจจุบันให้มันรอดก่อน <laughs> เอาปัจจุบันให้รอดก่อนนะครับก่อนที่จะอนาคต เดี๋ยวฟัง โอ้จักสีเบาจังไหนเนาะไหนเนาะถ้าสีเบากบเสียงเพลงมันสิหายบ่ครับพี่น้อง เพิ่นเปิดเพลงฮะ แล้วก็ แล้วก็ ให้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 มันเจ็ดให้ให้มีรถไถมาให้มันตามบอกมาหนึ่งไปเลย ฮะ แม่นบ่ ไปว่าได้ดอกไปว่าได้ ฮะ นี่แล้วน้ำมันลมตู้ตรงนี้ออกแล้วเนี่ยเอานี่ออกเนี่ยให้ไปได้ ออกว่ามือสองออก
ต้องดันนี่เราออกอะดันปูนาว
อืม ดันทั้งมือก็ได้ดันดันทั้งหน้าทั้งมันง่ายกว่าดันทั้งหมังน้ำง่ายกว่า ฮะ เอาเขาก็บอกกันเนาะ
เป็นรถบัสผ่ามันเหรอมึงน่ะ
บ่ได้บ่ได้แบบ
ไม่ไปแล้วคันเหรอ
รถบ้านก็อยู่นี่มัดทุกคัน
นะ
เออ
บอกเพิ่นไถเลย พวกเจ้าพร้อมแล้ว
ห้ามบ่ฟาวดิ
เออพวกเจ้าออกว่าผมตลอดเนาะ
เพราะว่า ปกติสมือนี่เฮาก็ถ่ายคงถ่ายคลิปออกอะไรๆหมดตัวเด้เฮาบ่บ่บ่ฟาวเด้ อืม
งั้นนี่ติดตามเราร้อนป่ะ
หืม
งั้นนี่ติดตามเรา
ไม่ครับเดี๋ยวนี้เฮาติดตามมารับบ่นั่น อืม
ลอยเข้าไปเลยถึงมาน้ำหลังที่ออกมาก่อน
ฮะ
ลอยไปไงยาโซกินเขา
เส เอาเอาเอา เออเอาเอา อืม
ย่อมยุดย่อมมีบาดแผล
โบกรถโบกยังไงโบกยังที่มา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  โบกรถ แต่ว่าตอนแต่ว่าตอนพ่อนี่ที่บอกว่าหั่นน่ะ
บ่ยินเสียง
เออ เอา
ตอนบอก
โอ้ลุกขึ้นมาแหบแหบดอกนอนตอนสิเนี่ย
เฮ้ย
นี่แหละ
โอ้ ตื่นขึ้นมากินน้ำแล้วก็นอนเนาะ
โอ้ฝรั่งดำเนาะกินลูกไม่กินน้ำโคกกินน้ำโคกแล้วก็นอนต่อ อืม อืม
พญาตื่นแล้วเด้ครับ
ฮะ
พญาตื่น
ขยันเตือน
ตื่นมากินแล้วก็นอน
อืม อืมเมือง อ่าเดินหน้าไหมเดินหน้าไหม อ่า <laughs> เอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับ เอฟ ซี
เอา กิน
สวัสดีพี่น้องพ้องไป
กินไปกินไปอืม กินอะไรจะตอนใช้มูนั่นเหม็นเนี่ย <laughs> ก้นแล้วครับพี่น้องก้นแล้วก้นแล้ว เอา หนูว่ะฮึแง่ว่ะนี่บด ฮะ วัดแง่ว่ะ แง่ให้ยัง เออจะไปเห็นกินไม่เห็นเลยหากินน้ำลงท่านปี
พอขวดหนู ขวดหนูกินอะไรอยู่บ้านนะปุ๊ดปุ๊ด อ้าว
อืม
อ่า เจะสั่งจอบมึงลง
เอา
ดำน้ำพี่ดำ
โอ้ย
กินอะไร
เออฝรั่งดำฝรั่งดำตื่นมากินอะไรสีขนมปังนอนตัวเออ
กินน้ำเป๊ปซี่กับขนมปังนี่ นี่แหละชีวิตมันละ
เออ อ่าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ